ว้าย
โอ้ โอ้พิมพ์เลย
พี่ถ่ายรูปถ่ายรูป
พี่อาร์มไม่นี่อยู่ป่ะ
โปทั้งแคนเลยมั้ง
Let's move out.
มันคือว่าพี่จะไม่พูดคำหยาบนะเนี่ย
Fire in the hole! Fire in the hole! Double kill.
ยังไงเจอแล้ว
พี่อาร์มพูดคำหยาบครั้งแรก
เหมือนด่าพวก ฝั่งไหนเนี่ย
เห็นพี่อาร์มพูดคำหยาบเป็นครั้งแรก
ใช่แล้ว
เงียบผี
Okay, let's go.
ไม่ติดสตันเลย
แวนยังไง พี่ลองนะพี่ไปมันโปรบองกับโปรไอ้นี่แน่นอนให้ช็อต
มามันก็โตอย่างนี้มันจะมีกำใจเล่นเนี่ย
โอ้
บอกมันได้ว่ากากอ่ะ พิมพ์บอกมันได้ว่ากากว่ะเก่งจริงติดโตเด้อ
ไปฝั่งนู้นเลยโอ้
บอกเลย พี่อาร์มบอกพี่อาร์มบอกไปเลยเก่งจริงติดไง แคนนี้อันตรพาน
แคนสลายแคนสลายโปร
ไม่ใช่ ผมอ่านชื่อมันชื่อแคนมันชื่อว่าแคนอันตรพาน693
โปรทะลุอ่ะพี่มันอยู่อีกฝากหนึ่งของห้องเราแต่มันยิงอยู่ได้ไงก็ไม่รู้
Double kill.
เราไม่มีวันชนะได้ ฮะ เอ้ยเดี๋ยวมันก็ถ่ายรูป
ถ่ายรูปตัวไหนวะ
ฮะ
All right, let's move out.
เดี๋ยวล้มให้
แคนอันตรพาน693บอกพี่อาร์มลงคลิปเอาไว้อะยังไงเสียงมันก็ออกนี่แหละ
โอ้ย ถ้ายิงทันนั้นเนี่ย โอ้โอ้แพ้เราข้างหลังแกก็มี
Blue team win.
แคนอันตรพานแคนอันตรพาน
อันตรพาน
อันธพาล
แค่อันธพาล693
เห็นไหมเขาบอกแล้ว
แคนอันตรพาน693
แคนอันตรพาน693
แบนแม่งเลย
แบน
แคนอันตรพาน693
เอ้ยกลัวไม่ได้หรือไงวะ
พี่บอกให้เอาปืนใหม่มาเล่นหน่อยจะได้มั้ง
โอ้ยพี่อาร์มแรงว่ะ
เห็นพี่อามพูดคำหยาบ